มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แน่จริงก็มา ปารีณาท้ามดดำเชิญยิ่งลักษณ์มารายการแฉค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกสาม ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ อดีตนายกรัฐมนตรีครบรอบ ห้าสิบสาม ปี ซึ่งพี่ชายอย่างดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรนั้นก็ได้ทำการทำกับข้าวเลี้ยง ต่อมานะคะ มดดำคชาภาตันเจริญ พิธีกรฝีปากกล้าชื่อดัง ได้โพสต์ ไอ จี อวยพรวันเกิดนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเช่นเดียวกันนะคะ ล่าสุดทางด้านนางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐนั้นได้มีการโพสต์ข้อความถึงมดดำว่าเห็นมดดำอวยพรวันเกิดนายกปู มีภาพกอดกัน น่าจะสนิทกัน ก็ยินดีด้วย ก็ไม่มีอะไร แค่อยากจะฝากบอกมดดำไปถึงนายกปู ว่าปารีณาขอท้านายกปูให้มาเจอกันในรายการแฉเทปหน้า ได้ไหมคะ ถ้าแน่จริงก็มานะคะ แฉ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ หลังจากได้โพสต์ออกไปในโซเชียลก็มีกระแสพูดถึงเป็นวงกว้างทันทีนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นประเด็นร้อนมากๆเลยจ้ะ งานนี้คุณมดดำจะว่ายังไงจ๊ะ ขอขอบคุณที่มาจากปารีณาไกรคุปต์และขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ